สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ทรายจะมาแนะนำกิจกรรม Winterfest สำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักมันมาก่อนว่าเราต้องร่วมกิจกรรมตรงไหนรับของรางวัลยังไง แล้วก็มีรายละเอียดอะไรที่เราควรรู้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ Winterfest จะอยู่ตั้งแต่วันที่ ทรายทำคลิปจนถึงวันที่ 3 มกราคมตอน 3 ทุ่มหลังจากนั้นเราไม่สามารถที่จะไปย้อนเวลาเอาของเอา skin หรือว่าของอื่นๆที่มันแจกได้แล้วนะคะ เพื่อนๆจะต้องทำกิจกรรมให้ครบรับของให้ครบก่อนนะคะ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยปีหน้ามีอีกก็ไม่สามารถจะย้อนมาเอาของเก่าได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเราควรจะรู้อะไรค่ะของกิจกรรม Winterfest นี้บ้าง เดี๋ยว View Reward แป๊บนะคะ นี่ ขอกลับไปที่หน้าล็อบบี้ก่อนแล้วกันนะคะ หน้าล็อบบี้เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็เพื่อนๆดูด้านบนนะคะ มันจะมีรูป snowflake หรือว่าเกล็ดหิมะ แล้วก็จะมีรูปของขวัญ ไอ้รูปของขวัญเนี้ยมันคือของขวัญที่เราสามารถเปิดได้ กดคลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะมาที่หน้านี้นะคะ อันนี้เป็นหน้าเหมือนหน้าเข้าสู่ที่กระท่อมนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากระท่อมของยูมาอ๋อนี่ไง Visit Lodge นะคะ อันนี้ก็คือเราจะต้องเข้าไปที่กระท่อมค่ะ เพื่อนๆไม่สามารถกดที่ตัวกระท่อมเราเข้าไปได้นะคะ ต้องกดตรงนี้คำว่า Visit Lodge เท่านั้น พอเอาเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะมีเสียงคล้ายๆกระดิ่งนะคะ เนี่ยนะคะ กดเลยไปดูกัน เข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้ากระท่อมด้านในกระท่อมนะคะ จะอยู่ที่ข้างหน้าเตาผิงทุกคนก็กำลังเล่นเกมกันอยู่นะคะ มีโจนซี่กับ ตัวคนนี้ซึ่งทรายไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ มีของหลายอย่างในนี้เลย เอาเริ่มจากของขวัญก่อนแล้วกันนะคะ ของขวัญพวกนี้มันจะมีอยู่2ฝั่ง แล้วก็มีหลายชิ้นเราสามารถเปิดได้วันละชิ้นเท่านั้น เราจะเริ่มเปิดได้ตอน3ทุ่มนะคะ3ทุ่มของทุกวัน3ทุ่มเนี่ยเพื่อนๆก็แวะเข้ามาเปิดทีหนึ่งก็ได้ หรือจะรอให้ครบ14กล่องแล้วก็ทำการเปิดทีเดียวก็ได้นะคะ อันนี้ ไม่มีปัญหาเราสามารถที่จะเว้นวันเปิดไปแล้วค่อยไปเปิดรวดเดียวหมดก็ได้ หรือว่าแบบอาทิตย์หนึ่งเข้ามาเปิดทีแบบนี้ก็แล้วแต่ค่ะ ของขวัญจะมีอยู่2ฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็มันยังมีเป็นเหมือน Easter egg เป็นแบบมันก็ไม่ใช่ Easter egg มันเป็นแบบกิมมิคเล็กๆนะคะ อย่างตรงนี้กดนะคะเดี๋ยวดูนะ ก็จะเป็นแบบมีกระดิ่งแล้วก็ทำเป็นเพลงนะคะ อันนี้จะมี emote ขายด้วยเพื่อนๆมารอซื้อกันได้นะคะ นี่ พอกดไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้มานะคะ พอเล่นเสร็จมันก็จะหยุดค่ะ โอเค ทีนี้ <coughs> ของขวัญแต่ละกล่องมีอะไรบ้าง ทรายบอกก่อนนะคะว่ามันมีเฉลยแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็เพื่อนๆไปหาดูในกลุ่ม Fortnite Thailand Community ได้นะคะ มีคนเอาภาพเฉลยมาแล้วว่าแต่ละกล่องคืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าอยากลุ้นก็ไล่เรียกเปิดเอาได้ แล้วก็พอเวลาจะเปิดนะคะ กดคลิกตรงนี้ สมมติว่าเป็นกล่องฟ้านี้แล้วกันนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะกด Q เพื่อเขย่าได้นะคะเนี่ยเขย่าดูเพื่อแบบมาเดาว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะแบบเนี่ยประมาณเนี้ยทุกกล่องนะคะ ทุกกล่องนะคะ สามารถที่จะเขย่าได้ถ้ายังไม่เคยเปิดมาก่อนนะคะเนี่ยแต่ว่าเราจะเปิดได้แค่วันละ1กล่องเท่านั้น ถ้าเราเปิดทุกวันนะคะ ถ้าสมมติว่าทรายไม่เข้ามาเปิดเลย1อาทิตย์เนี่ยทรายก็สามารถเปิดได้7กล่องรวดเลย แล้วก็ตรงนี้น้องกราฟที่นอนอยู่นะคะ จะแจกด้วย แต่ว่าน้องจะสามารถเปิดได้ หรือว่ากดรับได้เนี่ยในวันสุดท้ายนะคะ บอกไว้ก่อนว่าในวันสุดท้ายเราจะต้องเปิดกล่องทุกกล่องตรงนี้ให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะสามารถปลดล็อกน้องกราฟได้ค่ะ นี่นะคะ เห็นปะ เหมือนกับกดไปแล้วน้องก็แบบโบกมือไล่ไป อย่าเพิ่งมายุ่งขอนอนก่อน ฝั่งซ้ายนี้นะคะ ถ้ากดที่ตู้เย็น จะสามารถเปิดได้ด้วย แล้วก็มีพวกนี้นะคะ แต่เอาไปกินไม่ได้นะคะ เขาเป็นแบบทำเป็นกิมมิคเล็กๆไว้น่ารักดี มีน้องกล้วยที่ถูกแช่แข็งไว้ด้วย ตรงนี้มีอะไรอีกไหม เหมือนจะไม่มีแล้ว ถ้าเกิดว่าทรายพลาดอะไรไปก็ขออภัยนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นของฟรีที่ไม่เติม Battle Pass ก็สามารถที่จะมากดได้นะคะ แล้วก็ลามาด้านบน กดเลยได้ แล้วมันก็จะดับกระพริบกระพริบแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตรงนี้เพื่อนๆเห็นตัวที่ผิงไฟไหมคะ ว้าว เสียงดังมาก ไม่ใช่ไฟนะ มอไซค์ข้างนอกค่ะ ข้างหน้าบ้านทราย <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นเตาผิง เราสามารถมาแช่เตาผิงเพื่อรับ XP Super Charge ได้ XP Super Charge นี้นะคะ จะไปช่วยทำให้เวลาเราเปิดกล้อง เรายิงคน เรา รอดวงได้ หรือว่าเราเก็บของในแมตช์พวกเปิดเก็บเห็ดอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะได้ XP เพิ่ม แต่สำหรับทราย ทรายคิดว่ามันก็ไม่ได้คุ้มค่าอะไรมากค่ะ ตรงนี้มันจะมีตันๆด้วยนะคะ เราไม่สามารถเปิดไว้ทั้งวันทั้งคืนได้นะคะ มันจะให้แค่ประมาณนึง ถ้าหมดแล้วก็ต้องมานั่งแช่ใหม่ ซึ่งถ้าเทียบกับการได้รับ XP จากการ AFK ใน Creative เนี่ย ทางนั้นไวกว่า อันนี้ก็คิดซะว่าเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาทำมาแล้วกัน เดี๋ยวทรายจะเปิดให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ 1 กล่องว่ามันเป็นยังไง ทรายจะเอากล่องนี้สีฟ้า เอาละ กด E ค้างเพื่อทำการเปิดนะคะ ดูว่าฝั่งซ้ายของเพื่อนๆคืออะไรนะคะ เพราะว่าบางคนเล่นในคอนโซลทรายก็ไม่รู้ว่ามันทำไงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเขย่าก่อน ไม่รู้อะไรอ่ะ ลองกดเลยแล้วกันนะ 1 2 3 โอ้ยน่ารักจัง นี่ Ribbon Trail นะคะ Ribbon Trail ก็คือเป็น contrail ซึ่งแบบเข้ากับธีมคริสต์มาสมากๆ แล้วก็เข้ากับน้องกราฟที่เพิ่งได้ฟรีมานะคะ น้องกราฟที่ใส่อยู่นี้ก็แจกฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดู วิธีการรับได้นะคะ โอเค เดี๋ยวกด Equip แล้วกัน กดรับเสร็จแล้วเราก็จะค้างอยู่หน้านี้นะคะ เสร็จแล้วกด back เพื่อถอยออกมา หรือจะเข้าไปทำอะไรต่อในนี้ก็แล้วแต่ค่ะ มันไม่มีอะไรที่ทรายสามารถทำได้แล้วนะคะ เพื่อนๆสังเกตทางด้านซ้ายบนนะคะ จะเห็นว่าสัญลักษณ์ที่เป็นของขวัญแล้วก็มีตกใจเนี่ยไม่มีแล้วของทรายแปลว่าทรายต้องรอวันต่อไปตอน3ทุ่มนะคะ อันนี้เป็น day 1 ก็เปิดได้1กล่อง day 2 ก็2กล่องนับไปเรื่อยๆค่ะ จะรอมาเปิดทีเดียวก็ได้ หรือว่าจะมาเปิดทุกวันก็แล้วแต่นะคะ กด Leave Lodge ดีกว่า มาที่หน้าล็อกเกอร์แล้วกันนะคะ จะเห็นว่าเข้ามาแล้ว อันนี้สวยมากขอกด favorite ไว้ก่อนเลยนะ ชอบมากเพื่อนๆดูสิคะแบบเข้ากับธีมคริสต์มาสสุดๆ โอ้โหแล้ว ตัวล็อกเกอร์ของไซนี่คือแบบคริสต์มาสแบบจัดๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอ เปลี่ยน skin ปืนก่อนนะคะจำได้ว่ามี skin ปืนสวยๆ เป็นลายคริสต์มาสอยู่นะ แต่ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ไปเลือกเปลี่ยนเลือกใช้แล้วก็อย่าลืมมานี่ไงนี่ไงเจอละ อันนี้คือคริสต์มาสที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะ ยกเว้น emote ทรายต้องรอซื้อ emote เกี่ยวกับคริสต์มาสอยู่ เพราะว่ามันมีบางอันที่ทรายไม่ได้ซื้อตอนที่มันมาวางขายนะคะ ก็ตามนี้แล้วกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ ร่วมกิจกรรมคริสต์มาสอะไรก็มาดูมาร่วมกิจกรรมกันได้ อย่าลืมว่ามันจะหมดตอนวันที่ 3 มกราคม 3 ทุ่มนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็อย่าลืมนะคะ สามารถดองกล่องไว้แล้วค่อยมาเปิดได้ แต่ต้องก่อนหมดกิจกรรมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้แจกฟรีนะ อย่าลืมไปรับน่ารักสุดๆ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็สามารถช่วย donate เป็นกำลังใจให้กับการทำคอนเทนต์นะคะ ผ่าน True Money Wallet PromptPay ตาม QR Code และเบอร์นี้ทรายขอตัวลาไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ